I be that young rapping dude, might just trap with you. Coming with the thunder, baby, might just clap your crew. I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
เอาเลย สวย
I just stepped in no weapons, but my outfit might take your soul.
เร็วๆ เยี่ย
See my presence impressive, got strippers slipping off of poles. I just whip, then I swerve and wish you would.
สวย
I'm Timmy Turner, turned her to a carnivore.
เจ็บ
Now she treat me like a burger. I don't know their names, but they all wanna ride.
เข้าเลย
All this energy around me.
เดี๋ยว ได้ใครออฟวะเนี่ย เจริญในทีม เอ้ย ไปออฟหนึ่งคนเพื่อน เจริญละ <coughs> เอาดิ เอาดิ เอาเลยเพื่อน เออสวย ไม่ได้วะ เกือบไปแล้วมังกรนะครับมังกรนะครับ สวย โอเคมาต่อเลย เอาดิ สวย ตายนะ เอ้ยใครเอากูไปวะ น่าจะเซฟิตนะ นาตาย่าเรียบร้อย เฮ้ย โอ้โหฟิกเกอร์ โอ้โหไม่ตาย เกือบไปแล้ว ดัก มันมา เยี่ยมแรงยังวะ เกือบตาย ได้จำไว้ เซฟิต จะไปไหน นิดเดียว เอ้าไม่ถึงวะ แขนมึงสั้นจังวะ Quillen สลิม เยี่ยคนแรง ปั๊มเลยปั๊มเลย สวยถอยก่อนถอยก่อน ไม่ได้ไม่ได้กีซีมา กันบนก่อน มันจะไม่ทันวะ ได้แตกแล้ว เอาดิ ตัวเดียวนั่นน่ะ ตายไป เอาเลย ตายไป อึบ น่าจะยากนะว่ามีคิกซี่อยู่ คิกซี่โลแล้ว ไป ต่อเลย สวย เรียบร้อย เอ้ยนาตาย่าแรมจังนะครับ โดนนะโดนนะ เรียบร้อยจังหวะนี้ เอ้ย อีกแล้ว จะเอเรียบร้อยล้างตัว ตัวมา โอ้โหโดนแย่ง รอกันรอกัน โอ้โหไม่ตาย นิดเดียวเอง มาดิ มาอิโตโร่ มาอิโตโร่ เฮียเกือบตาย3 2 1ไปไป เฮ้ย แน่ไม่ได้แดก เกือบไปแล้ว เอามาก่อนเลย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนแย่ง ไปไป สวย เรียบร้อย จบได้จบได้ เอ้ยคลิปไม่มา จบไม่ได้วะ จับดิ ไปเลย ไม่ได้นะ สลิม เรียบร้อย <laughs> กดแรงว่ะ อารักเลยครับ สวยทีม บอกเลยบอกเลยบอกเลย ตายแล้วเนี่ย โอ้เสียพิษ จับดิ เหี้ยเยอะว่ะ เยอะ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  โอเคไล่ก็เกิดละ ระวังนะระวังนะ ระวังนะ โอเคเตรียมมาละเตรียมมาละเตรียมมาละ เพื่อนมาละก่อน เชียร์ไม่น่าไหวนะเนี่ย เพื่อนเร็วกูจะตายแล้วเนี่ย เหี้ย ต้องกลับแล้ว โห ตัวอะไรวะเนี่ย เหี้ย เอา เฮ้ย อะไรวะ อย่าบอกนะว่าแพ้ เรียบร้อย ทันปะ รอก่อนเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่ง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  สวน สวน เอ้ย ดักว่ะ ถอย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  อย่านะอย่านะอย่านะ เหี้ยตึงจังวะโอเค เหี้ยเกือบตาย อย่าเพิ่ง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  ต้องเอาสลิมก่อนวะ ทำมาทำมา ข้างในจะเปิดดาร์กนะ เฮ้ย เหี้ย สวย ไปเพื่อนไป สวย เรียบร้อยบ๊ายบาย จบแล้วจบแล้วครับ สุดยอดครับทีม พวกเขาเลย เรียบร้อย สวย วู้ เกือบไปแล้ววะ
Gió phất phơ gió nhẹ làm rơi cánh hồng đào, dịu dít chim non truyền cành cây đó ồn ào. Ngồi hong tóc bên hiên nhà, chàng nhìn mây trắng bay xa mờ, tuyệt vời trong bức tranh xuân nhà tình cha cha cha.